แต่ข้าทำไม่ได้หรอกเพราะข้าไม่ใช่นักแสดงเว้ย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีปิด traction control ของ BMW E หกสิบ ทำยังไงบ้าง นี่นะครับ กดคำว่า E S C ตัวนี้ค้างไว้ สาม วินะครับ จนกว่าสัญลักษณ์จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่เกียร์ D Sport ก็ตบด้วยเกียร์หนึ่งนะครับ ให้ขึ้นคำว่า เอ็ม หนึ่ง แบบนี้ แล้วเราก็ไปขยี้คันเร่งกันเลยครับ